กับเรื่องราวที่มากมาย ที่ยังไม่มีใครรู้จักเขาจริง ไม่เคยพูดที่ไหน แต่จะพูดที่นี่ เรื่องลึกเรื่องจริงวันนี้ กับผู้ชายที่ชื่อโต้ง ก้าวที่สิบแปด อีกร้อยแปดพันเก้ากับเรื่องราวที่ยังไม่หยุด
ทุกก้าวของเรา มีทั้งปัญหาและอุปสรรคตลอด แต่เราต้องก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจและมั่นคง ไม่โอนเอียงไม่เอ็นเอียงหรือหวั่นไหว ซึ่งเรายังไม่ถือว่าเราเก่งใน งานหนังสือ บอกเลยว่า ทำหนังสือยังไงให้เป็นที่ยอมรับ คือทุกโรงพักต้องมีหนังสือ Cop's ทุกบกทุกบชต้องมีนิตยสาร Cop's ถึงวันนั้นน่ะคือความสำเร็จของเรา เราสามารถเราไม่ต้องการที่จะขายหนังสือนะแต่เราต้องการอยากให้สิ่งที่เราทำเนี่ยให้มีคนอ่านมากที่สุดให้ไปไปถึงคนอ่าน ตัวหนังสือทุกตัวที่เราประดิษฐ์ประดอยเขียนมันมาอยากให้มีคนอ่าน มีทุกอย่างที่อยู่ในหนังสือแต่ไม่มีในมือถือ ซึ่งเราต้องการทำแบบนั้น นั่นคือ ความคาดหวัง ในก้าวต่อไปคือกล้าพูดได้ว่ามันเป็นฉบับเดียวที่เราลงทุนแล้วเราใช้ สภาพกำลังความคิดทั้งหมดลงไปกับมันคือทำในสิ่งที่รัก ทำหนังสือ อยู่กับเพื่อน ที่อุดมการณ์เดียวกัน คุยกันรู้เรื่อง ขับรถต้องคิดว่าต้องเขียนเรื่องอะไร คอลัมน์ประจำ คิดวงการตำรวจมีอะไร ทุกอย่างอยู่ในความคิดเราหมดมันมันฟุ้งอยู่ในหัวหมดเลย มันเหมือนกับการพักผ่อนนะแต่มันคือความสุขของการพักผ่อนเราคือการคิดที่จะเขียนหนังสือ ของเราอ่ะ ของจริง รู้จริงรู้ลึกจริง อาจจะแก้ปัญหาไม่ได้ แต่ถึงผู้ใหญ่ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะ ปัญหาหลัก คือค่าใช้จ่าย ต้องยอมรับว่าตำรวจกลุ่มเป้าหมายชัดเจนมาก สองแสน คน ถือว่าตลาดเยอะมากในกลุ่มเป้าหมาย แต่ตำรวจ ข้อเสียอย่างหนึ่งไม่ค่อยลงทุนซื้อหนังสือ ขณะที่ผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ใหญ่ๆห้างร้านใหญ่ๆ ที่สนับสนุนหนังสือต่างๆเนี่ย เกลียดตำรวจ พูดตรงๆพอเกลียดตำรวจปุ๊บก็จะไม่สนับสนุนหนังสือตำรวจเพราะเขามีความคิดติดลบแล้วอะ ว่าทำไปเพื่ออะไรเพื่อตำรวจเหรอ ผมเป็นลูกตำรวจผมอยากเป็นตำรวจ การเป็นลูกตำรวจคุณจะเห็นว่า ชีวิตตำรวจนี่ไม่ได้มีความสุขเลยนะพ่อแม่ไม่มีเวลาไม่มีวันหยุดไม่มีเทศกาลเราชินกับพวกนี้แล้วไง แต่ภูมิใจในความเป็นตำรวจของพ่อ ผมเป็นคนไม่ค่อยสนใจอิทธิพลบ้าบอ เราเสนอความจริงเราไม่เคยไปตีใครโดยที่ไม่มีข้อมูลมั่วซั่วหรือมีคติส่วนตัว เราเลือกข้อเท็จจริงเป็นหลักก็อาจจะแค่ว่า ก็ไม่ซื้อไม่อ่านถ้าเกิดเราไปด่าเขา ซึ่งเราก็ไม่ได้ง้อเราก็ไม่ได้แบมือขอเขาอยู่แล้ว ไม่ได้สนใจ เรานำเสนอแต่ข้อเท็จจริง ให้วงการตำรวจรู้ให้สังคมรู้เรื่องนำเสนอ ตำรวจดีภาพลักษณ์ดีให้ชาวบ้านรู้ หลายๆมุม ของพวกเขา นี่คือสิ่งที่เราตั้งปณิธานไว้ ต้นแบบที่ชอบ เกิดไม่ทันยุคแต่ว่าเราศึกษาประวัติการทำงานชอบอธิมนชัยพันธ์คงชื่นเป็นมือปราบที่เกิดเติบโตในการทำงาน จนจุดสูงสุดได้เป็นที่กรมตำรวจ ต้นแบบที่คนต้องไปศึกษา ว่าเขาทำอะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดมายุค สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย พลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข นี่คือมือทำงานของคนรุ่นหลังคนพวกนี้คือโตจากการทำงานเขาจะเข้าใจ พื้นฐานของมดงานที่ทำงานให้หน่วย เขาจะไม่ทอดทิ้งลูกน้องเลยมีหลัก ไม่มั่วแล้วเราเห็นจริงว่าเขาสามารถช่วยลูกน้องคนทำงานเจริญเติบโตได้ และหลายๆโครงการเขาไม่เคยทิ้งผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นคนที่มีมันสมองในการทำงาน บริหารงานเก่งไม่ว่าจะสืบสวนอย่างเดียวนะการบริหารงานเขาก็เก่งเขาเคยคุยเลยสมัยแกเป็นรองผบ.เขาจะไม่ชอบเลยการสั่งซื้อวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับ ประมูลรายงานพวกนี้ ถ้าเอางานไม่ดีมาเนี่ยมันเสียทั้งหน่วยคุณจะมากินหัวคิวไม่ได้ ชอบตรงที่อุดมการณ์ของเขาเป็นอย่างนี้แล้วเวลาเขาเป็นเขามาทำเขาก็ล้างระบบได้จริง อยู่ข้างคนดีอย่างเงี้ยเนี่ย คนที่มีความรู้ความสามารถคนที่อยาก ศึกษาคนอยากให้ผู้อ่านได้รับรู้ ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างเนี่ยอยากไปเปิดเผยเรื่องราวพวกนั้น คนไม่ดีหรือคนที่ เทาๆนิดนึงอ่ะ จะไม่ค่อยให้ความสำคัญ เราจะไปเชิดชูอะไรคนไม่มี story อ่ะ แต่ถ้าเกิดคนที่ทำงานแล้วคิดว่าตัวเองไม่มี story เราสามารถเอา story ของเขามาตีแผ่ได้ อยู่ที่คุณ เลือกที่จะ เจาะข้อมูลตรงนั้นได้ไหม จากประสบการณ์ของเราเราทำได้ ทุกคนมี story หมดอ่ะจะมากหรือน้อยเท่านั้นเอง คนรุ่นเก่าเขาทำงานแบบทุ่มเท เฝ้าจุดกันแบบ ไปเป็นเดือน นั่งอยู่ในรถไม่ต้องเปิดกระจก มีที่ฉี่อยู่ในรถ ห้ามสตาร์ทเครื่อง จอดอยู่กลางแดด เป็นมนต์เสน่ห์ที่ตำรวจรุ่นใหม่น้อยมากที่จะเรียนรู้จากยุคเก่า ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ทำไมเขาจับโจรได้ ใช้ไปรษณีย์ใช้แหล่งข่าว เดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดคนร้ายไม่ถือโทรศัพท์มือถือ น้อยรายที่จะจับได้ นี่คือมนต์เสน่ห์ของตำรวจยุคเก่าที่หลายๆคนจะพูดกันว่าทำไมยุคกูไม่มีอะไรทำไมกูยังจับได้ ต้องไปพึ่งพาพวกนี้เหรอ คือมันเดินอากาศจนเดินดินไม่เป็น ทั้งที่อุปกรณ์เขาน้อยกว่า แต่ถ้าเกิดเราผสมผสานอุปกรณ์ยุคสมัยนี้ มันน่าจะดีกว่านี้นะ ยุค ห้าจี มันก็ต้องต่างยุคที่มันยังไม่มีโทรศัพท์ แต่พวกที่ที่เรียน ห้าจี มายุคพี่ปั๊ดเนี่ยเขาจะรู้ เขาจะสัมผัสกลิ่นไอตำรวจยุคเก่า ซึ่งเขาจะเข้าใจแล้วเขาจะมีทางเดินของเขา มีแบรนด์ของเขาที่ถูกปลูกฝังมาจากตำรวจยุคเก่า แต่ที่น่าสงสารคือพวกที่ไม่ได้ผ่านหลักสูตรพวกนี้ เขาจะงูงูปลาปลาไปทางไหนไม่รู้ โอกาสพลาดก็สูง โอกาสจะหมดไฟก็สูง คนที่มาเป็นพลตำรวจได้ทุกคนเนี่ยผ่านทุกอย่างมาได้จนเป็นรองผบตรเนี่ย ทุกคนมีคุณสมบัติหมดส่วนจะเก่งด้านไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่สุดแล้วคือ ต้องบริหารคนเป็น บริหารหน่วยได้ นี่คือคุณสมบัติในการเป็นผู้นำ ไม่จำเป็นเราต้องเก่งด้านไหน เพราะบางคนอาจจะว่าเฮ้ยกูไม่เก่งสืบสวนคนเก่ง อีกแบบหนึ่ง ถึงเวลาต้องบริหารหน่วยได้ ดูแลลูกน้องสองแสนกว่าคนได้ ตำรวจเขาต้องการแค่นี้เข้าใจ ในบริบทตรงนั้น อีกส่วนหนึ่งคือสำคัญคือขวัญกำลังใจของคนทำงาน ซึ่งมันโดนทำลายมานานมากแล้ว เขาทำได้ไหมแค่นั้นเอง ยุคใหม่มันก็หายากที่เป็นอาจารย์ ค่อยอย่างมี จ๋อเนี่ย ธีรเดชใช่ไหมธรรมสุธีหรือแม้แต่ก้อง จิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางตำรวจยุคใหม่แต่มีความรู้ความสามารถในการสืบสวนเยอะ คนพวกนี้คืออนาคตของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะสร้างลูกศิษย์ลูกหาและประคองงานสืบสวนให้ไปรอด ไม่ต้องทำอะไรมากทำตามหน้าที่ของตัวเองก็พอแล้วไม่ต้องเยอะเลยปฏิรูปตำรวจให้ตำรวจทำตามหน้าที่ตัวเอง มีหน้าที่อะไรก็ทำไป ช่วยเหลือประชาชน ที่เดือดร้อนจริงๆไม่ต้องฝาก ไม่ต้องมีเส้นสาย ทุกคนต้องทำตามหน้าที่ ชาวบ้านมาขึ้นโรงพักคุณต้องรับทำเลยไม่ต้องให้ใครมาฝาก ตรงเนี้ย แล้วชาวบ้านจะกลับมารักตำรวจ เก็บกวาดโจรให้หมด มันไม่หมดหรอก เราจะบอกกับผู้การจ๋อเสมอว่าเราจับจนกว่าโจรไม่มีให้จับ นั่นคือปณิธานที่เราทำกันไว้ ตำรวจต้องเป็นแบบนี้